สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการทำแบบฝึกหัดในหัวข้อการเรียงสับเปลี่ยนเป็นวงกลมนะครับ โจทย์ข้อที่หกนะครับ สามีภรรยาหกคู่ นั่งรับประทานอาหารรอบโต๊ะกลมได้กี่วิธี ซึ่ง หกจุดเจ็ด นะครับ มีเงื่อนไขว่าถ้าหญิงนั่งแยกกันทั้งหมดนะครับ สามีภรรยาหกคู่นะครับ ก็จะหมายถึงว่าในหนึ่งโต๊ะกลมเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสอง คน ซึ่งเป็นผู้ชายหกคน และก็ผู้หญิงหกคนนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาวาดโต๊ะกลมกันก่อนนะครับ โอเค อันนี้ได้โต๊ะกลมแล้วนะครับ โจทย์บอกว่าหญิงนั่งแยกกันหมด แสดงว่าผู้หญิงเนี่ยจะไม่ได้นั่งใกล้กันเลยนะครับ ก็จะนั่งสลับชายหญิงไปเรื่อยๆนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ผู้ชายนั่งรอบโต๊ะก่อนนะครับ ก็จะมีหกคนนะครับ ผู้ชายหกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ ให้เป็นสีฟ้านะครับ เดี๋ยวเขียนไว้ช้อช้านะครับ ผู้ชาย ต่อไปนะครับ จะให้ผู้หญิงนะครับ นั่งสลับที่ผู้ชายเลยครับ คนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้า คนที่หกครับ ผู้หญิงต้องนั่งแยกกันนะครับ อ่า เมื่อเราได้แผนภาพวงกลมแล้วนะครับ สักครู่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราได้แผ่น แผ่น แผ่นที่นั่งของโต๊ะกลมนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาหาว่าอันดับแรกนะครับ ผู้ชายเนี่ยจะนั่งได้กี่วิธี โดยจะให้คนนี้เนี่ยนะครับ นั่งที่เดิมนะครับ ว่ามันเป็นโต๊ะกลมครับ ซึ่งจะได้จำนวนวิธีที่ผู้ชายนั่ง คือหก เรามีหกคนนะครับ เราก็จะหกลบหนึ่งแฟกนะครับ ก็จะเท่ากับห้าแฟกครับ ต่อไปนะครับ จำนวนวิธีที่ผู้หญิง นั่ง คือ เรามีทั้งหมด มีเก้าอี้ทั้งหมดหกตัวนะครับ ที่จะให้นั่งได้ ก็จะเท่ากับหกแฟกนะครับ เพราะเราให้ผู้ชายนั่งปักไว้คนหนึ่งแล้วนะครับ ที่ว่าไม่ไม่ต้องเคลื่อนย้ายนะครับ เพราะเป็นตัวกลม ผู้หญิงก็จะได้หกแฟกนะครับ แล้วก็จะได้ว่า ดังนั้นจำนวนวิธีทั้งหมดคือห้าแฟกคูณด้วยหกแฟกนะครับ ก็คือห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งแล้วก็หกแฟกนะครับ ก็คือหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งก็จะเท่ากับแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยวิธี เป็นคำตอบของโจทย์ข้อนี้ครับ